อ่าจะไปแล้วค่ะไฟจะตัดค่ะคุณเล็กช่วยสักสักใบไหมคะจะได้ตะโกนเจียวจ้าวหน่อยใครอยู่ใกล้ๆวัดบ้านแพนนะคะแม่ขอความกรุณาช่วย อ่าไปบอกกับหลวงพ่อว่าลิเกฝากขอโทษด้วยนะคะคืนนั้นที่เล่นแล้วเสียงดังแล้วก็ จริงๆแล้วพื้นวัดอะมันเยอะอยู่แล้วเพราะว่าคนเยอะขยะจะเยอะอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับลิเกนะคะแต่ว่าเราเสียงดังไปหน่อย ยังไงฝากขอโทษด้วยนะคะ ฝากขอโทษหลวงพ่อด้วยค่ะเพราะว่าคืนนั้นแม่ครัวด่ายับเลยค่ะ เขาบอกว่า อย่าเพิ่งตัด บอก <laughs> เขาจะยอมไหมเนี่ยอีกสามนาทีอะช่วยหน่อยนะคะอีกสามนาทีค่ะ ดูที่ว่าสามนาทีสุดท้ายเนี่ยใครจะรักแม่บ้างสองนาทีแล้วค่ะอีกสองนาทีสุดท้ายค่ะดูที่ว่าจะตัดไหมเขาจะตัดไฟไหม นะคะ สองนาทีสุดท้ายค่ะ เร็วสิคะ เร็วสิคะทุกคนค่ะ สองนาทีค่ะ สองนาทีค่ะ ถ้าเขาไม่ตัดหุยต่อได้แต่เขาตัดเมื่อไหร่ก็สวัสดีครับ อีกสองนาทีค่ะ เด้ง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  เขาจะตัดไฟนะคะลุงฟ้ายังอาบน้ำไม่เสร็จเลยค่ะพวกเราเดี๋ยวลุงฟ้ายังไม่ได้ไดผมนะคะ ผมอาจจะยุ่งก็จะคงจะต้องใส่หมวกไปก่อนนะคะ จะโอนให้หนึ่งแดงขอบคุณค่ะกรุงเทพใช่ไหมคะอะไรคะกรุงเทพ ทำไมเขาตัดไฟก็หมดเวลาไงคะเขาถึงจะตัดค่ะเขาไล่ออกไงคะ <laughs> ขังข้างข้างว่าไงคะ
แม่กินน้ำอะไรบ้างครับฟรีหนึ่งแก้วเอาเลยครับ
เอาค่ะ น้ำแดงค่ะ
แดงโซดา
ชา
แม่เก็บของไหม
เก็บสิครับ เร็วค่ะเร็วค่ะอีกหนึ่งนาทีค่ะ
ไปนั่งร้านกาแฟ
คือ เรามีต่อร้านกาแฟทำไมเขาตัด ก็คือเป็นห้องพักอะค่ะเขาก็ต้องตัดนะคะ มาค่ะมาค่ะอีกหนึ่งนาทีดูดิเขาจะตัดเราจริงไหมหนึ่งนาทีค่ะ บอกเขาไปเลย ว่า กรุงเทพบัวบานกรุงเทพจ้ากรุงเทพจ้า กรุงเทพจ้าเร็วๆจ้า เร็วจ้าเธอจ๋า
Morning
เขาตัดจริงเหรอวะ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ถุง ในวิวานที่บอกเอาไม้แฝนแฝนนะเดี๋ยวนี้หยิบเองโอนไปแล้วสองใบวะ สามโมงดูดิเขาจะตัดไฟจริงไหมอันนี้ไปเลย ดูดิว่าเขาจะตัดจริงไหมสวัสดีค่ะ เราจะอยู่จนกว่าเขาจะตัดนะคะแล้วเราก็จะออก สวัสดีค่ะ
ผมไปตัดแล้ว
เขาบอกแล้วค่ะเขาตัดไว้สามโมงค่ะ โอ้แล้วสองใบได้ถึงสองใบแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคน นะคะมาค่ะเลยค่ะเลยค่ะเลยค่ะ สามโมงแล้วค่ะเดี๋ยวในเมื่อเขายังไม่ตัดเราคุยกันต่อนะคะแล้วก็ ติ้งกันต่อค่ะติ้งให้ถึง นาทีสุดท้ายเลยค่ะบอกเขาไปเลยว่าจะรีบตัด <laughs> ใช่ใช่ ขอให้ขึ้นสะพานอ่ะ
เพราะว่า พระขาววัดพระขาววัดโพกับเจ้ามันอยู่ฝั่ง ฝั่งทางทางแสนดีฝั่งบางไทร ฝั่งภาคนู้นอ่ะมันเป็น ฝั่งที่ของมหาราช
เอาเป็น
อ่าอ่าคนละฝั่ง
คนละฝั่งผมจำคือก่อนผมเชื่อบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะเนี่ยแต่นี้ผมจำไม่ได้วัดเต้ามันอยู่อีกฝั่ง
อืมอืมคนละฝั่ง
แต่ที่เล่นกันตลอดอะคือวัดสุโขวัดพระขาววัดโพกับเจ้า
ใช่ วิ่งวัดบางประหมอทางดี เดินไอไอเบิร์ดเบิร์ด วิ่งบาง ฟังกูดิ
กำลังหาเขาอยู่แม่
วิ่งบางปะหมอมึงกดไปวางบางปะหมอแล้วเดี๋ยวก็เจอทางไปที่จะไปเนี่ย ไม่ต้องวิ่งไปบางบานนะไม่ต้องขยับเลย แงกเลย
ไม่เดี๋ยวเราเอารถตามขบวนเข้าไปเลย
สันดานนี่แหละอุ้ยขอโทษค่ะพูดไม่พอ เพราะว่ามันกวนค่ะ ขอโทษ <laughs> เล่นสงกรานต์หลายจุด
แม่ได้กี่ตรงแล้วเนี่ย
โอ้นับไม่ถ้วนเราเราเจ็ด
เจ็ดใบ เจ็ดเจ็ดใบเขียว
หนูอยู่ซอยบางบานก็ออกมายาก แม่ขอโทษค่ะอาจจะพูดไม่สุภาพก็ไอ้เบิร์ดมันกวนนะคะ โอ้บางบานเขาเล่นกันยันเที่ยงคืนรถติดมากไม่ไปค่ะไม่ไปไม่ต้องกลัวไม่ไปแน่นอน
เดี๋ยวคืนนี้เราจะเจอกันครับตอนเที่ยงคืนที่บางบาน
เงาอีกแล้วแล้วมึงโดนเขาด่าไม่เข็ดอ่ะ
ใช่
จะเล่นในวัดแต่เขาด่าไม่เข็ดนะ
แม่มันเป็นงานสงกรานต์
แล้ววันนั้นมึงไม่ไปด่าไหม
ผมอยากจะชี้แจง ผมอยากจะชี้แจงให้เขาเข้าใจ แต่ว่าบรรดาป้าป้า
เล่นที่วัดน้ำเต้าค่ะเจเจดูบุหรี่นี้ไม่ได้นะ
บรรดาป้าป้า
คืนนี้ไม่จ่ายค่าตัวพี่เบิร์ดใช่คืนนี้ไม่ต้องเอาตังค์ไอ้แพรบอก
ใครนะ
แพรบอกไม่ต้องจ่ายค่าตัวพี่เบิร์ดพูดจาไม่ดี
เราไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปบางประหมอรถไม่ติดโอเคค่ะ
วัดบางมะหมอใช่ไหม
ใช่กดดูสิ วิ่งไปวัดบางประหมอก่อน นี่แหละค่ะสาวกน้องเติ้ลใช่ค่ะเติ้ลกับเติ้ลกับเบิร์ดนี่เขาคือเขาบอกว่าไงไปถ้าแม่ไม่ด่าเหมือนมันขาดอะไรไปอย่าง จ่ายไปอุ๊ย เบิร์ดแพรบอกว่าจ่ายค่าตัวพี่เบิร์ดไปก็เปย์สาวหมดให้ใครวะ
รู้เยอะไอ้แมว แมวรู้เยอะ
<laughs> แพร ไอ้เบิร์ดบอกว่าแพรมันรู้เยอะ จริงมันพูดไปแล้วด้วยมึงอายประชาชนเลย ไม่งั้นไปติดที่บางบานอย่าไปค่ะอย่าไป ใคร ให้ใครป้าถามตรงนี้อ้าวเบิร์ดให้ใครแพรรู้ด้วย
มันรู้เยอะไอ้แมวอ่ะ
สันดาน สันดานไง
ก็บอกแล้วผมพร้อมเปย์หมดอ่ะผมรักใครผมเปย์เลยอ่ะ
นี่
ผมให้ทั้งชีวิตอ่ะ
ลำพังตัวเองก็เลี้ยงไม่รอด
ฮะ เอาหมูสับ
เขาขายข้าวด้วยเหรอ
เอาข้าวกะเพราหมูสับหนึ่ง
มีก็มีข้าว
เอาเหรอเอาผัดพริกแกงหมูหวานหวาน มี มีถั่วฝักยาวไหม อ่า อ่าหวานหวานนะจ๊ะ แม่วันไหนไม่โดนอะไรเรียกกูทั้งวันเลย
แม่ ไม่ใช่แม่จะทนได้เหรอ
ทำไม
เอายาวแค่ไหน
สันดานนี่แหละแม่
ข้าวหมูสับเอาไข่ดาวไหมคะ
อะไรนะ แม่ให้ลิเกไปขอเจ้าวาดเลยเล่นสงกรานต์ได้ไหม ใครได้จะได้อ้างได้หนูไปขอแทนแม่ทีได้ปะ
ดูทุกวันเลยเนี่ย
จ้า
บารมี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปเล่นที่ไหนคะ
<laughs> บางบานทั้งวันนะวันนี้ใครถามก็บางบาน
แม่เอาข้าวดาวเอาไข่ดาวไหม
ไม่เอาค่ะ จ้า มาตุ้งกันค่ะเร็วตุ้งค่าข้าวสักข้าวจานเท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบบาทโอ้ห้าสิบบาท <laughs> โทษจะพูดให้แพงซะหน่อย ใครช่วยค่าข้าวหน่อยค่ะแม่ค้าบอกว่าห้าสิบบาทค่ะ สั่งเหมือนกันเลยหวานหวานชีวิตนี้คาดหวานไม่ได้นะคะ รอแถวรับเล่นกลางแจ้งคนดูกลับหมดกว้างมาก ไม่ใช่ค่ะบางวัดเขาไม่ให้เล่นไงเราก็เลยเข็ดไงเข็ดที่โดนเขาตำหนิมาไงคะ ที่เราเล่นกันนะก็คนดูกลับหมดแล้วเมื่อวันซืนเนี่ยนะคะ แต่วัดสุทธิเราก็เล่นแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่วัดวัดแพนแม่ครัวเอ็ดค่ะ
ฝั่งนี้แถบมันมันอยู่ฝั่งนี้
ใช่ค่ะเจอกันพรุ่งนี้วัดท้องไทยค่ะ
มันไม่
ข้าวก่อน
แต่
เนี่ยกิน
โอเค อ่าใช่บางบานอยู่ฝั่งนี้อ่าใช่อยู่ฝั่ง ฝั่งฝั่ง
น้ำนี่ฟรีนะคะ น่ารักมากที่นี่
ใช่ว่าสมัยก่อนรถมาขาวเยอะ
ไม่รู้ว่ากะเพราหมูสับสองแล้วก็ผัดพริกแกงหมูหนึ่ง
มีมีต้มยำไหมจ๊ะ
ไข่ดาว
ต้มยำหรือมีน้ำข้นอ่ะ
รวมบิลกันเลยไหมคะ
ได้แต่แต่
ไม่ต้องรวมมิตรก็ได้ต้มยำปลาหมึกใส่เห็ดน้ำข้น
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวถามแม่ครัวก่อนค่ะ
มีไหม จ้ะแต่ว่าถ้าทำเราไม่ต้องเปรี้ยวมากใส่น้ำตาลลงไปด้วยจ้ะ
แม่
ทำไม
ต้มยำ
ก็ต้มยำไงใส่น้ำตาลหน่อย
ต้มยำมันต้องเปรี้ยวปะ
มันก็ต้องใส่น้ำตาลหน่อย
แม่เขาไม่กินเปรี้ยว
<laughs>
ต้มยำอะไรของแม่เนี่ย
ใส่น้ำตาลหน่อยจะ
ต้มยำ
นี่ไง มันแม่มาเส้นนี้
<laughs> อะไรแพลว
ต้มยำอะไรคะ
ต้มยำน้ำข้นเนี่ยปลาหมึกกับเห็ด
อ๋อเลี้ยวขวา
ปลาหมึกบางนะแม่
อ๋อ งั้นเอา ต้มยำกุ้งก็ได้ค่ะ
กุ้งก็ได้
เราต้องไปตรงนี้เราต้องขึ้นเส้นใหญ่เข้าใจปะ
น้ำข้นน้ำข้น
น้ำข้น
ไม่ต้องเปรี้ยวมากใส่น้ำตาลด้วยครับ
แล้วเราก็ไปเลี้ยวเข้าตรง บางปะหันบาง
หวานทุกอย่าง
หางข้าวว่า มันมีหลายอย่างมี
มัน
มีปูกะเพราอ่ะ
ไม่กินก็กินไม่ได้ค่ะ ต้มยำกุ้ง <laughs>
ก่อน อ่า
อ่ะใครเป็นคนเลี้ยงข้าวแม่ทั้งเก้าร้อยกว่าคนเนี่ยอ่ะ
ไข่ดาว
วันนี้